ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับเราวันนี้ แถมฟรี ประกันรถหายและประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนาน 1 ปี วงเงินคุ้มครองสูงสุด 200,000 บาท ดอกเบี้ยถูกอนุมัติไว พร้อมบริการด้วยใจและรอยยิ้ม
ว่ายอดรถที่ขับง่ายที่สุดมีแล้วค่ะ ไม่มีเกียร์ไม่มีคลัตช์สตาร์ทเบาๆ ก็ขับขี่ได้ทันทีทรงตัวดีดีนิ่มนิ่มหุ่นแจ๋วแหววน่ารักเหมือนยอดรักของคุณ Honda ปั๊บยอดรถใหม่ออโตเมติกล้วน
ช่วงนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ ความสำเร็จและความล้มเหลวของ Honda เมื่อ 40 ปีที่แล้ว กับการเปิดตัว Honda Lead รถสกูตเตอร์รุ่นแรกของเมืองไทย ซึ่งได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ปีพ.ศ. 2526 นับถึงวันนี้ปี 2566 ครบรอบ 40 ปีพอดีครับ แต่ก่อนที่ผมจะพูดถึงเรื่องราวของ Honda Lead นั้น คงต้องกล่าวถึง Honda Pop ยอดรถยอดรักที่ทุกท่านกำลังชมภาพโฆษณาอยู่ในขณะนี้ มันถูกนำเข้าจากญี่ปุ่นมาสู่ตลาดเมืองไทย ปีพ.ศ. 2521 นับถึงวันนี้ก็ 45 ปีพอดีครับ มันคือมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็ก ไม่มีเกียร์ ไม่มีคลัตช์ สตาร์ทเบา บิดคันเร่งอย่างเดียว ขับเคลื่อนด้วยสายพาน V-Matic เบาะนั่งเตี้ย น้ำหนักเบา ใครๆก็ขี่ได้ เครื่องยนต์เป็นแบบ 2 จังหวะ สูบนอน ระบายความร้อนด้วยอากาศ 75 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 4.5 แรงม้า Honda เคลมว่าความเร็วสูงสุดที่ทำได้ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งหน้าจอเรือนไมล์ก็มีตัวเลขสูงสุดอยู่ที่ 80 นั่นก็หมายความว่าวิ่งสุดไมล์ครับ ความประหยัดทำได้ 75 กิโลเมตรต่อลิตร มันคือมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กที่ขับขี่ง่าย เบาสบาย ใครๆก็ขี่ได้ ซึ่งก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับ Honda จนทำให้ Honda Pop กลายเป็นสัญลักษณ์ของมอเตอร์ไซค์ออโตเมติกขนาดเล็ก ที่ภายหลังทุกคนเรียกกันติดปาก ซึ่งรถสกูตเตอร์ขนาด 50 ซีซี ที่มีการนำเข้าแบบรถอินวอยมาจดทะเบียนในเมืองไทย ทุกคนจะเรียกว่ารถป๊อป ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า Honda Pop นั้นเป็นการนำเข้าจากญี่ปุ่นมาสู่ตลาดเมืองไทย ซึ่งจะแตกต่างจาก Honda Lead ที่มีการนำเข้ามาผลิตในเมืองไทย เราจึงเริ่มนับว่า Lead นั้นคือสกูตเตอร์รุ่นแรกของเมืองไทยครับ มันออกสู่ตลาดในปีพ.ศ. 2526 โดยมีเป้าหมายเพื่อมาเอาชนะ Yamaha ในเมืองไทย ซึ่งช่วงเวลานั้น Yamaha มีความแข็งแกร่งเป็นอย่างยิ่ง ยอดขายสูงสุดอยู่อันดับที่ 1 ของตลาด ซึ่งในช่วงเวลานั้น Yamaha สามารถเอาชนะ Honda ได้หลายประเทศ รวมถึงที่ญี่ปุ่น Yamaha ก็สามารถทำยอดขายขึ้นมาได้ใกล้เคียงกับ Honda ในช่วงปีพ.ศ. 2524 และ Yamaha มีการประกาศว่าจะก้าวขึ้นสู่ความเป็นผู้นำอันดับหนึ่งของโลก ก็เลยส่งผลให้เกิดสงคราม HY War ซึ่ง H ก็หมายถึง Honda Y ก็หมายถึง Yamaha มันคือสงครามระหว่างสองค่ายยักษ์ใหญ่ อันดับหนึ่งและอันดับสองของโลก ทุกประเทศที่ Yamaha ชนะ Honda ก็จะมีการส่งรถมอเตอร์ไซค์รุ่นพิเศษมาวางขาย ซึ่งเมืองไทยของเราในขณะนั้น Honda มีความอ่อนแอเป็นอย่างยิ่ง จึงมีการเปิดตัว Honda Lead ขนาด 125 cc สกูตเตอร์รุ่นแรกของเมืองไทย มันใช้เครื่องยนต์ 2 จังหวะ 124 cc ระบายความร้อนด้วยอากาศ ให้กำลังสูงสุด 10 แรงม้าที่ 6,500 รอบต่อนาที ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความจริงแล้วมันมีรูปโฉมดีไซน์ที่ให้ความสวยงามล้ำสมัย แต่เนื่องจากว่ามันคือความแปลกใหม่ บวกกับ Honda ในเวลานั้นไม่ใช่ผู้นำตลาดอันดับหนึ่ง แต่เป็น Yamaha ที่กำลังปลุกปั้น Belle 80 cc ที่เปิดตัวก่อน Honda Lead 1 ปี โดย Yamaha Belle แจ้งเกิดในปีพ.ศ. 2525 ณ ช่วงเวลานั้น กระแสความนิยมของคนไทยกำลังตื่นตัวกับการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ครอบครัว 2 จังหวะ ชิงแชมป์ประเทศไทยที่มีการนำรถครอบครัวรุ่น Yamaha Mate 80 cc มาทำการปาดบังลมออก กลายเป็นรถครอบครัวแบบเปลือย ลงแข่งขันตามสนามบินทั่วประเทศ จึงเป็นที่มาของ Yamaha Belle 80 cc ในวันนั้น และก็กลายเป็นกระแสนิยมเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ Honda Lead 125 นั้นไม่สามารถสร้างกระแสความนิยมขึ้นมาได้ วางขายในเมืองไทยเป็นเวลา 4 ปี ก่อนยกเลิกการขาย และส่งโมแม่พิมพ์ต่างๆ ไปที่ประเทศอินเดีย และกลายเป็นว่า Honda Lead นั้นขายดิบขายดีที่อินเดียถล่มทลายมาถึงทุกวันนี้ อย่างไรก็ตาม แม้ว่า Honda ในเมืองไทยจะประสบความพ่ายแพ้ แต่เป็นการแพ้ศึกที่เมืองไทยเท่านั้น แต่ว่า Honda ชนะสงคราม ครั้งยิ่งใหญ่ทำให้ Yamaha พ่ายแพ้ในระดับโลก ทั้งสองฝ่ายต่างสูญเสียอย่างมากมาย แต่สุดท้าย Honda ก็เป็นผู้ประกาศชนะสงคราม ความจริงแล้วเรื่องราวของ HY War มีรายละเอียดต่างๆมากมาย เอาไว้โอกาสหน้า ผมจะมาเล่าให้ฟังกันใหม่ มาถึงวันนี้เวลาก็ล่วงเลยมายาวนานถึง 40 ปี ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของ Honda Lead 125 ในเมืองไทย กลับตรงกันข้ามกับเมื่อ 40 ปีที่แล้วอย่างสิ้นเชิง Lead 125 กำลังขายดิบขายดีถล่มทลายในเมืองไทย วัยรุ่นนำไปตกแต่ง modify เพิ่มเติม จนกลายเป็นความนิยมที่เกิดขึ้นอย่างมากในช่วง 1 ปีที่ผ่านมา เหตุการณ์วันนี้กับเหตุการณ์วันนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เรื่องราวของมันจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
Honda Lead คู่บุคลิกคุณ
ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ได้ร่วมปลูกป่าชายเลน คืนอากาศบริสุทธิ์เพื่อโลกที่สวยงามยั่งยืน